ท่านผู้ชมที่เคารพรัก ในฉากนี้พบและสัมผัสกับดาวตลกขายหัวเราะแห่งเมืองคชสารนะครับ ส.ภิญญาศิลป์ หรือลุกจรุยนะ
អូ សឿមនឹងញញរួច
កើតអើយ
អូ កូវីដមកក៏ធ្មេញម៉ត់ មើលតាកាខ្លាញ់យោ សល់លឹងរីកម៉ត់ អាតនខំក៏ខំបាន ត្រាំទឹកហើយក៏លេបបាន
ដាក់ម៉ែតលើធ្មេញពុក
ដាក់ម៉ែតគេបាញ់ឲ្យធ្មេញពុក អូ យ៉ាក្រមានហើយ ញ៉នអាកូវីដគេបាញ់ឲ្យនេះ
កូវីដ
មិនថាតែលីកេ មិនថាតែកន្ទ្រឹម មិនថាតែស្ដីទេ ขนาดនេះកាត់ស្មៅឲ្យគោនៅតាំងវែងកូវីដ
ជ្រុញ
រអើលម៉ត់
ដាក់ហ្គីតាឯងកើតលំពីស្គីន
ហ៎ អូ យ៉ា អូ យ៉ា ថ្ងៃនេះក៏លើយមកថ្លៃសូត្រ
ไลฟ์สด ไลฟ์สด ไลฟ์สด
ក៏ធ្មេញក៏មើលក្តី វាតែផ្លាតខ្លះហើយ
នេះថ្លៃសូត្រ
អាຂະຫນាតខំត្រចៀកជ្រូកនៅខំមិនទឿននោះ ជំពាក់កភ្នែកសកបោហើយ លឹងត្រឡប់ចំមក ឯងថាខ្លាញ់យ៉ាងក្រឹបក្រឹប <laughs> ភ្នែកតែធ្មេញមិនមាន បោះភ្លុកភ្លឹប <laughs> ភ្នែកសល្អ ទៅរួមមកសព្វថ្ងៃក៏ដេកថាហើយ តែគ្រុនរងាទៅរួមមកគឺគេបាញ់អើយ អើយ ฉีดโควิด โควิด <laughs> พอតែកើតកូវីដមែនទេ អុយផារ៉ាមួយជារំ
ឯងជាទៅបានផារ៉ា អញបានតែគេពួត
ថ្ងៃនេះមកហើយគឺដេកថាហើយ ร่วมบันเทิง มีความสุขคลายเครียด หลังจากเราสู้โควิดมาด้วยกันนานแล้ว วันนี้ก็มาร่วมสนุกสนานเฮฮากัน ในรูปแบบของทอล์กโชว์กัน
นะฮะ
อาจารย์ครับ เท้าก่อนครับ รายการนี้มีอีกแล้ว
យ៉ា ยืนแล้วคนตุ้ย
เอ้ย เจ้าจรุนลูกแก้วคนยาว เป็นลูกอีสานบ้านเรา พี่น้องไม่ต้องเหิม เจ้าจรุนยังไม่ไปไหน ยังเป็นขวัญใจคนเดิม ដកไม่เอาដាច់អស់
พบแล้วสัมผัสแล้วนะครับ บทบาทการแสดงของเจ้าตรับขายหัวเราะแห่งเมืองคชสาร
เรื่อมเก้า โอ้ยแต่สรูล
สอพิญญา
ก็ไม่แต่ทุก
หลังจากพักการแสดงนะฮะหน้าเขาอ่อนขึ้นนะ
ไอ้ใบหน้าอ่อนน้องล่มละลายเฮ้ย มุกกับปนเน่ทำไมกับปนเน่ พี่น้องที่เคารพรัก ตั้งใจฟังไทยด้วย ถ้าหากว่ากอไก่มาไม่ทัน คิดว่าเป็นทอทหารมาประกบกันแล้วกันครับ ชีวิตของศิลปิน ร่อนเร่หากิน อยู่บน ถิ่นของศิลปะ แต่ตอนนี้ไอ สงสัยน้องอ่านประวัติเฮ้ย ว่าดนตรียังเจ ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ถ้าตื่นแล้วคงเดินโตนตรงโตนตรง เพราะอยู่สุขไม่ได้ตื่นแล้วไม่ว่าจะไปตัดหญ้าให้วัวให้ควาย หรือไปที่นาไปหว่านปุ๋ย เราจำเป็นต้องไปถ้าตื่นแล้ว ถ้าหลับไหลไม่ลุ่มหลงก็ไม่เป็นไร
ก่อนเคยเห็นน้องอยู่ หลักหลัก
ទៅទៀតអើយតតៅទៅទៀតអើយ
จอยจานตุ่มเตือนออก
พงตะเลาะเงือบ เมียนตระดาบ มีคนเดียวครับ ที่ไม่ตาย
นี่
สาบานแล้วว่าไม่ตาย ถ้าจะตายที่บ้านเราไปอยู่ทุ่งนา ถ้าจะตายที่ทุ่งนาก็กลับมาอยู่บ้าน เรื่องอะไรเราจะยอมตาย กราบขอบคุณครับ สำหรับ
นะ
แฟนท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ทุกๆจังหวัดนะครับ เป็นภาคอีสานภาคกลาง หรือภาคตรงไหน ตอนนี้ ก็ไลฟ์สดผมก็กำลังพากย์นะฮะ
ประทานโทษนะคุณพ่อจรุนนะ
ครับ ครับ
คุณแม่จากอ่างศิลานะครับแก
อ๋อแกจะมาหาหินไปโรงโม่เหรอ
ส่ง เคอรี่มานะรับ
ไม่กินเคอรี่ไม่กิน
ส่งแกร็บ
ฮะ
เอาครกมาให้นะ
ไม่ได้ดอกเคี้ยวไม่แหลกแกร็บ เอามากันแล้วช่วงนี้นะครับ ทางด้านนะฮะ แฟนท่านผู้ชมนะครับ ที่อยู่ทางด้านภาคกลางนะฮะ ก็มาฟังนะครับ ทางด้านผลงานกันตรึมภาคพื้นบ้านอีสานใต้นะฮะ ฟังจังหวะนะฮะ แต่ก็ผมทำนองร้องเป็นพื้นเมืองครับ
ช้า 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 ช้า
ช้า เข้าไป
อันนี้ในกันตรึมในแนวของ ส.พิญญานะ อิสระคิงเลย
โอ้
เยี่ยว เยี่ยว
โอ้ ร็อกฟันไม่มี โอ้ ร็อกฟันหลอ โอ้ อย่าทำบาปพ่อเลยลูก พ่อทรุดโทรมมามากแล้ว เหมือนเจดีย์ผุพัง เหมือนกับวัดร้างไม่มีผี อย่าทำบาปพ่อเลย เอาแบบที่พอไปได้นะ
ผลงานเพลงนี้นะครับ แม่ขอมาจากเยอรมัน
อะ แม่อยู่เยอรมันนะ แต่ก่อนนะดูกูเยอะ ซื้อแผ่น 170 ต่อแม่งชิบหาย ให้กูไปขอได้ฮะ ครับ ช่วงนี้ก็กำลังปรึกษาหารือกันนะครับ เมื่อกี้ท่านก็ฟังนะ ร็อกสามสไตล์ไปแล้วนะ แต่คนร้องเกือบตายครับ
ตอนนี้เขากำลังเล็งจะขึ้นต้นไหนนะครับ ไม่ต้องเลิกเดิมนะ
น้อยหน่า อีกนิด อีกนิดนั่นแหละ น้อยหน่า อีกนิด อีกนิดนั่นแหละ น้อยหน่า อีกนิด อีกนิดนั่นแหละ โอ้ អញទៅដល់ អូ អញទៅដល់ទុំទីប អញគិតឃើញតែចៅ ចៅគេទៅមើលប្រកួតរងភ្លេង គេរងអាថយห่างอีกนิด อีกนิดนั่นแหละ ចៅ น้อยหน่า เชิญ เชิญ ស្រូនអើយ នាងអើយ ស្នោអុយខ្លួនលួន ស្រូនអើយ នាងអើយ ស្នោអុយខ្លួនលួន ខ្លួនអត់ប្រពន្ធ នាងអើយ ត្រាំបាយហូបឯង ខ្លួនអត់ប្រពន្ធ នាងអើយ ត្រាំបាយហូបឯង មើលគៀទៀត នាងអើយ មានគូប៉ាន់ប្លេង មើលគៀទៀត នាងអើយ មានគូប៉ាន់ប្លេង ត្រាំបាយហូបឯង នាងអើយ បំភ្លេងនឹងខ្នើយ ត្រាំបាយហូបឯង នាងអើយ បំភ្លេងនឹងខ្នើយ យ៉ាងអើយនាងយ៉ាង ក្រមុំយ៉ាងអើយនាងយ៉ាង យ៉ាងអើយនាងយ៉ាង ក្រមុំយ៉ាងអើយនាងយ៉ាង តាំងកៅនឹងកង នាងអើយ បងបានពីណា តាំងកៅនឹងកង នាងអើយ បងបានអីពីណា ឆេឆេ พี่รักน้องจริงละพี่ไม่ทิ้งน้องเลย พี่รักน้องจริงละพี่ไม่ทิ้งน้องเลย พี่รักสามเชย รักจนหมดใจ พี่รักสามเชย รักจนหมดใจ ចេកអើយចេកផេះ ក្រមុំចេកអើយចេកផេះ ចេកអើយចេកផេះ ក្រមុំចេកអើយចេកផេះ ចេកល្អអ៊ុយប្លេះ មុំអើយដល់ណាចេកធំ ចេកល្អអ៊ុយប្លេះ មុំអើយដល់ណាចេកធំ ពីដើមវាគីជ្រក់ នាងអើយ ស្លឹកវាកញ្ចប់នំ ដើមវាគីជ្រក់ នាងអើយ ស្លឹកវាកញ្ចប់នំ ដល់ណាចេកធំ នាងអើយ បងញមុំទៅកាច់ ដល់ណាចេកធំ នាងអើយ បងញមុំទៅកាច់ ឆេឆេ ขอบคุณครั
บ ขอเสียงปรบมือให้กับนักดนตรีหน่อยครับ
អញនឹងហ៊ានទៀហីយោ អញជ្រីកឡើងដកទៅមិនទឿន ปรบมือให้เสียงนักดนตรีก็จิบหายអញ ทำยังไงได้ ทุกวันนี้จะว่าจนก็ไม่จน จะว่ารวยก็ไม่รวย
นะฮะ
ถึงแม้ไม่สวยและขี้เหร่ ถึงแม้ว่าจะขี้เหร่แต่ก็เท่น่ารัก
พบกับดาวตลกลูกครึ่งครับ
วันนี้ถึงแม้ว่าร่างกายจะเก่า
นะฮะ
แต่หัวใจเรายังวัยรุ่น วันนี้ใคร่ครุ่นคิด ติดใจสาวคนหนึ่ง ชื่อดาหวัน วันนี้ยังไงก็แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่ ก็บอกแล้ว พยายามสะกดให้ทัน เพราะฟันไม่ค่อยมี ตั้งใจจะไปหาดาหวัน บอกรักกับดาหวัน ถ้าหากว่าดาหวันแต่งงาน ตกลงปลงใจ พรุ่งนี้จะพาไปตัดหญ้า พี่เป็นคนตัด น้องเป็นคนแบกใส่รถ
พบแล้วสัมผัสแล้วกับดาวตลกลูกครึ่งครับ
ครึ่ง
พ่อเขาเป็นฝรั่งครับ
ครับ
แม่เขาเป็นละมุด
វាមានផង អូយ មិនថាเงาะโรงเรียน
អញឃើញលក់តែតាមរោងបាន
អាគីបាញ់លក់ក្នុងតឡាត เงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียน អញក៏មិនទិញ เงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียន អាគីបាញ់អើយ មកលក់មុខផ្ទះអញនោះ เงาะโรงเรียន មកលក់ឯរោងរៀននោះ អាខ្លះលក់ក្នុងតឡាត
នេះណា
ហេ ងង ឆ្លាតយ៉ាងអញមើល គឺសោះបានណា មានតែធ្លៀកក្នុងធ្លៀក ពណ៌ស៊ីឡើងបានបាយសិទ្ធិពណ៌ជាតិ ธรรมดา โอ้ย วันนี้ยังไงก็แล้วแต่ จะไปหาคนรักซะดีกว่า ไปหาดาวัน ยังไงกับ
ทำไมเรื่องมันមានតែខ្យល់เนาะ
ถ้าได้ดาวันมาเป็นเมียเราแล้วก็
នៅតែមានកម្លាំងเนาะប
ไปละ
ไม่อยู่ช้าสำหรับเจ้าจรุย มุ่งหน้าไปหาคนรัก ซึ่งชื่อว่าดาวัน